พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลีนเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
นี่เป็นอะไรไอ้คนจน
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
พี่พงษ์
วี
โลกมันกลมนะว่าไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
การตองทุ่งเงินอยู่ด้วยนะบอกกัน ให้ดีก่อนใช่ไหมก็อย่าไปเชื่อมานะ
ไอเนี่ย
เพราะทำไมน่ากิน
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก็ยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้ว
ไม่เห็น 20 วันแต่ยอดวิวคุณนี่แบบว่า
นะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก
ชีวิตเนี่ยนะเหมือนไม่มีคุณค่าใดก็ทำกิจวัตรจำวันอยู่ต่อไป
ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไปออกไปสิไป
เออไปก็ได้
ไป ออกไป
คืนนี้ติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องค่ะ ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ กิจจกโรสิยานะจันมัชเช
ไม่คิดว่าได้ทันทีแม้พูดออกมาก็ทุนคนที่ทำไม่ดีนะจ๊ะ
ทุกคนควรทำหน้าที่ของตนและไม่ควรประมาทปิดท้ายข่าววันนี้ด้วยภาพความน่ารักน่าเอ็นดูของสมาชิกใหม่ในสวนสัตว์ฟอร์ตเวิร์ธของรัฐเท็กซัสของสหรัฐนั่นเองนะคะ นั่นก็คือลูกยีราฟวัย1 สัปดาห์ ลาไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าทุกคนสนใจในความรักประเทศชาติ รักษาความดีเอาไว้ ไม่ต้องไปตามอย่างในสิ่งที่เราเห็นว่าไม่น่าที่จะเจริญ ไม่น่าจะพัฒนา เราต้องรักษาแนวทางความคิดตามที่เรามีอยู่ แม้จะเป็นสิ่งที่ตกทอดมาแต่โบราณกาลจากปู่ย่าตายายของเรา แต่เป็นระเบียบการหรือเป็นวิธีการที่ดีจะไม่ล้าสมัย พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร